เฮ้ยชึบ ยังไง ชึบ จะทำมันไกลฮะ ไหนดูสิโอ้โห มันเดินทางมาเป็นมหาสมุทรแล้วเนี่ย ว่ายน้ำต่อไปด้วย เนี่ยมาไกลเลยสิ ชึบ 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 ตรงนี้กว่าว่ายน้ำนานๆดี ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นป่าใช่ไหม ชึบชึบชึบ เดี๋ยวที่แม่ให้ ปีกอันใหม่มาเป็นปีก อันเก่าเลยไม่ใช่อันใหม่ อันเก่าแบบมืดเออ นี่เสียงอะไรอะ โว้ ฮะ ยะ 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 ไปไหนกันแล้ว นี่ ยะ มันเหนื่อยจริง พวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ว้าว แล้วนั่น มาตีฉันสลบทีเดียว ดาบของฉันมาตีฉันตกเขาทีเดียว แรงโจมตีมันถอนคำ ถอนถอนคำสาปของฉันได้เลยเนี่ย ตัวนี้มันไม่ธรรมดาฮะ จนขาบมันไปแล้ว แต่เหมือนว่ามันจะอยู่ไกลแล้ว จะตายเอ้ย เฮ้ย มันพวกของอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย มันมาขายเลยเนี่ย ดูเหมือนว่าตัวที่มันตาย มันจะดรอปของดีๆด้วยนะ มันมี สักหวะนิดนึง พวกมันไม่ได้โอ้โหดูพวกมันกินแกะสิ น่าเหลือเชื่อแล้วเนี่ย ต้องออกไปอีกต้องเพื่อ ดาบเป็นชาร์จ และต้องห้ามตาย อือจ้าจ้าจ้า จ้า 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 ยะ ยะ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  มันดบเหล็กด้วยนะ แต่ตอนนี้มันฆ่ายากจริงๆนะ ขนาดดาบเอ็นชาร์จเลย มันทำอะไรมันไม่ได้เลย เออ น่าเหลือเชื่อจริงๆนะศัตรูแถวๆนี้ ไหนดูแผนที่ในกระเป๋าฉันหน่อยสิ ไม่มี เฮ้ยที่สิเฮ้ย ตายแกตายอ่ะเอ้ยดีก่อนแล้วเออ เแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ก็อ้อ ชิบยา ยา ทำอะไรเร็ววะให้มันอยู่ไหนละข้างหลังเว้ย ยา ยายา ทำไมบินสูงวะ ใช้ด้วย มันดอกอะไร ชิบชิบอ่ะ เฮ้ย มันก็เป็นแบบหยดน้ำเลย เอาเป็นว่าเทมันเลยดีกว่า ชิป เฮ้ย โอ้ทิ้งไปแล้วยังอยู่เหรอ เฮ้ย มาอะไรอ่ะ จะลงไปสำรวจแล้ว ฉันต้องตายไปเนี่ย ชิบอ้าย ชิบตอนลงจากที่สูงนี่เตียงนอน ชิบนอนไหนชิบ อุ้ย นี่ต่อยโอ้ยจะดึง เฮ้ย กัดเหรอ เออมันก็เจ็บมือเหมือนกันนะ นอนได้แล้ว อ่า โอ้ยโอ้ย เออ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้มันระเบิดเลย นอนชิวๆเลยระเบิดทั้งนั้น เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ โอ้ยเจ็บมากโอ้ โอ้ อ่ะ อ่ะ ขอยืมเตียงหน่อย ชิบ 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 ชิบเออ เออ มันก็เจ็บแล้วเนี่ย หรือว่ามันไม่เจ็บนะ เจ็บโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ มันไม่เจ็บมันร้อนโอ๊ย เอ้ย ตกแล้วโอ้โหเจ็บอ่ะ โคตรเจ็บเลย ยิงธนูไปดิ อุ้ย แรงว่ะ ไว้จะช่วยตัวเออเรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละ ตัวฉันว่าฉันจะกลับมาวนที่เดิมนะ รู้สึกว่าอะไรอยู่บนฟ้าลองดูดิ เฮ้ยเสียงอะไร มองฟ้าเฮ้ย เฮ้ย ตีไม่โดน เอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย อ่ะ คือตัวอะไรกัน เห็นตัวสีขาวมันพอแล้ว เห็นตัวสี ดำนั้นพอยังไม่เห็นตัวสีขาวอีก ตัวอะไรกันนะ ฮึ อ้อ หลบได้ โอ้มันทำอะไรไว้เนี่ย เจ็บน่าดูนะโอ้มีตัวเหรอ กินก่อน จุ จุ นั่นมันคือตัวอะไรกันแน่วะ ทำไมที่นี่มันมีอะไรหลายอย่าง มากมา มหาสุด เอ้ยมันเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละเรียกว่าอะไรวะ เออ ดูดูเหมือนต้องมาจนไทยต่อใช่ไหม ขอแนะนำโอ้ไม่มีละ แล้วฉันคุยกับใครวะเนี่ย เพื่อ เพื่ออะไรวะ เดินไปต่อดีกว่า จุดจุดจุดอ้าวอ้าวอ้าว จุ๊บจุ๊บอ่ะ มันมีลาวาอะไรแถวแถวนี้ด้วยดิ มันจะไปมีได้ไงวะ ไหนตัวฉันนี่บล็อกอยู่ จุ๊บ โอเค โอ้ กิบิดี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 กา มีคน มี มีคน มีคน ทำไมมันทำไมคนมันไปอยู่ในชักโครกได้ไงวะ แล้วมันร้องอะไรไม่รู้กิบิดีกิบิดีกิบิดีด้วย ขอตัดแป๊บนึงครับ ในอนาคตเอ้ยไม่ใช่ ในที่ผมทำ YouTube อ่ะ มันจะมี ผม reaction Skibidi เลยนะเดี๋ยวก็ต้องไปติดตามนะ เฮ้ยมันไกลนะไม่เอาไม่ค่ะ อีกเกาะหนึ่งมันจะมีแล้ว คลิปมันนานแล้วอีกเกาะหนึ่งมันมีอะไร บินไปก็ได้เลยต้องเอาเปลืองถ่าน มีอะไรบ้างวะ แถวๆนี้ จิ โอ๊ย ฉันฉันไม่ต้องการไผ่ เพื่อจะไปต่อสู้หรอกนะ เฮ้ยนี่ไงดาบได้นี่ไงดาบ ดาบนี่อะไร เฮ้ยเป็นไง ลองตีแกะดิ ว่าเขามันของจริงไหม ไม่มันของปลอม นี่กล่องนี่มันคือกล่อง นี่มันเครื่องทำ มันเครื่องทำดาบได้อะไรเนี่ย อี สวัสดีครับ จ้าอย่า เฮ้ย น้องคนกลัวน่ากลัวชิบหายเลย เออ อย่า อย่า จุบ จุบ เจ้า Enderman แกหนีไปไหนไม่รอดหรอก แกจะหนีไปไหนได้วะ เพื่อทดสอบว่ามันคืออะไรจริงไหม ครับดาบเพชร เฮ้ยแล้วก็มีดาบเพชรเลยนะ มันจะใช่จริงไหมนะ ขอให้ใช่เถอะ มันทำอะไรวะ มันต้องทำอะไร จึ๊บจึ๊บ เฮ้ย นี่ไง ดาบนี่อะไร โอ้ เวียว วิวฟ้าวจัด เวียวฟ้าวดาบนี่อะไร อ่านี่ไหม นี่หนึ่งฟิวฟ้าวดาบนี่อะไร มันใช่ของจริงเลยวะ ถ้าไม่ใช่ของจริงเลยกูตายอ่ะ ติดตามตอนต่อไป